สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีก็จะไปหับอามันดุดนะจ๊ะ แต่ว่าถนนลื่นแห้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีหันให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดูค่ะ ลื่น ลื่นอีหลีค่ะ แต่ว่าโชคดีนะตีไปซื้อรองเท้าอันนี้มาจ้ะ อ่า พ่อใหญ่ซื้อรองเท้า รองเท้ากันลื่นเนาะจ้ะ ข้างล่างจะเป็น อ่า เหมือนตะปูเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างจะเป็นเหมือนตะปู แล้วทีนี้มันก็สิเฮ็ดให้เราแบบจับ จับน้ำแข็ง จับหิมะได้ดีเนาะค่ะ แต่ก็สิใส่เฉพาะช่วง อ่า นี่ค่ะ อากาศที่ว่าเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอัน เขาจะว่าจั่งใดล่ะ ถ้าเกิดว่ามันบ่เป็นน้ำแข็งก็บ่ได้ใส่จ้ะ อุ๊บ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  โอ้ย มือแห้งเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีขออนุญาตวางก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่เออนาก็จะไปด้วยนะคะ คอนเทนต์ตียางมาเพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นก็ตามมาจ้ะ หนาวนะลูกนะ ไปด้วยเหรอ ตอนนี้เพิ่นมีแม่เหล็กอยู่ในอันนะคะเนาะ อยู่ในคอเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเข้าออกบ้านได้ได้เองจั่งซี้นะคะ โดยที่บ่ต้องรอให้เรามาเปิดประตูให้เนาะ เพิ่นก็จะเข้าบ้านได้เอง ออกบ้านได้เองสิค่ะ เพิ่นยามเพิ่นออกมาเพิ่นเห็นเราย่างมาข้างนอกสิค่ะ เพิ่นก็จะตามไปค่ะ เพิ่นมักตามเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้จะพาพี่น้องมาห่อปอเปี๊ยะนะจ๊ะเนาะ ห่อปอเปี๊ยะให้เล็กหน่อยจ้ะ ใส่กับไม่แต่ เอ่อ ที่ใส่ใส่เนื้อเนาะค่ะ เนื้อบดเนาะ แล้วก็ แล้วก็วุ้นเส้นเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำหน่อยนึงจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวตีก็จะมาห่อให้ไว้ให้เพิ่นกินนะคะ แช่แข็งไว้เนาะ ยามเพิ่นอยากก็มาทอดให้กินจ้ะ ห่อก็ อย่าลืม อย่าลืมแป้งจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ลืมมาแป้งมาจ้ะ แป้งสำหรับติดแผ่น มาเด้อจ้ะมาห่อปอเปี๊ยะซอยตีจ้า ทำไว้ให้เด็กๆทานกันเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ฝนตก หิมะเขาเพิ่ง เพิ่งจะ มันหิมะฝนจ้ะ มัน มันหิมะเนาะ ฝนนะคะ ฝนตกมาสะหิมะ ตกแห้งแต่บางเสาร์ทั้งตกทั้งลมนะคะ ไอ้มันโดดไปโรงเรียนเปียกหมอดหยอด ตอนนี้เริ่ม เริ่มหยุดไปแน่ละจ้ะ ไคแน่อยู่เนาะ ตกแล้วหิมะอันค่ะ หิมะหลายๆเนาะพี่น้องเมื่อวานตีไปรับลูกเนาะ เจอแชะแห้งจ้ะ ก็ดีตรงที่ว่าใส่อันนั้นนำค่ะ ใส่เอ่อ อิหยังล่ะ ไอ้รองเท้ากันลื่นเนาะ ทำนั้นก็ลื่นหัวทิ่มจ้ะ นี่ค่ะ ห่อปอเปี๊ยะตีค่ะ ห่อพอคำ กับข้าวนะคะ ปอเปี๊ยะทอดจั่งซี้เพิ่นมัก ถ้ากินอาหารไทยแบบผัดเผ็ดบ้านเราน่ะกินบ่เป็นจ้ะ เลากินบ่เป็น ก็เลยบ่ได้อันนี้ บ่ได้พาเฮ็ดกินจักเทื่อเนาะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ มีหยังก็เฮ็ดลงไปจ้ะ อันแนมไปทะเลเห็นไอ้น้ำนะคะ เพิ่นจากที่เป็นเป็นน้ำแข็งเนาะ เพิ่นก็เอ่อน้ำแข็งละลายเนาะจ้ะ เพราะน้ำเพิ่นไหลสะแรงเนาะ แล้วอุณหภูมิเพิ่นก็ลดลงเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็อันนี้ออกแล้ว อันนี้ออกแล้วน้ำแข็งละลายไปแล้วจั่งซี้นะคะ แล้วตรงเอ่อท่าน้ำตรงอันนี้นะคะ ริมเนาะ หม้องที่เพิ่นอันเนี้ย คงจะเก็บหอยได้เนาะจ้ะ หอยแมลงภู่เนาะ เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่นเริ่มอุ่นขึ้นเนาะจ้ะ บ่ค่อยหนาวปานใด ตีก็บ่ได้จุดเตา บ่ได้จุดเตาผิงมาสองมื้อแล้วจ้ะ เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่นบ่ค่อยหนาวเนาะ ก็เลยบ่จุดจ้ะ มื้อใดมันหนาวหนาวค่อยจุด ข้างหลังนี่ค่ะมันก็มีแต่ฟืนนะคะ พ่อใหญ่เลาเตรียมไว้ก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เตรียมไว้ให้ เช็กให้ว่า อั่น ฟืนเหลือเท่าใดอิหยังจั่งซี้ค่ะ ก็ไปซื้อมาให้เพิ่มเนาะ อาหารการกินก็ซื้อมาเตรียมไว้ค่ะ แต่ว่าพวกของสดจั่งพวกสลัดพวกหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตีก็ค่อยทยอยลงไปซื้อเอาจ้ะ ยามไปส่งลูกกลับคืนมาก็ค่อยไปส่งจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อพวกหมูพวกหยังจั่งซี้พ่อใหญ่เลาก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ที่เฮ็ดช้าเด้อค่ะ เพราะว่าก็เว้ากับพี่น้องเราไปนำเนาะจ้ะเนาะ ทำไปคุยไปก็สิช้าแหน่เนาะจ้ะ หม้องนั้นซื้อมาให้ลูก อั่น เพิ่นอั่นใส่ไอ้พริกไอ้หยังเกาะ พริกไทยหลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใหญ่กินน่ะแซ่บนะคะ รสชาติแซ่บแซ่บเลย แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นกินเพิ่นบ่มักเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันมันเผ็ดเนาะจ้ะ ก็เลยบ่กินเนาะ เพิ่นมักรสชาติแบบอ่อนๆจั่งซี้ค่ะ ตีผัดตีก็ใส่ผงกระเทียมจ้ะ ผงกระเทียม พริกไทยน้อยน้อยจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย แต่ว่าถ้าแม่นเรามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีนำ แต่ว่าบ่มีเราก็บ่ใส่เนาะจ้ะ แต่ว่าร้านที่ซื้อมามื้อนั้นเพิ่นใส่รากผักชีไปนำเนาะ กระเทียมรากผักชีเนาะจ้ะ ไอ้แล้วก็พริกไทยเนาะ เพิ่นเด็กน้อยเพิ่นบ่มัก เพิ่นก็เลยแบบบ่กินนะคะ ซื้อมาสาม สามสี่แท่ง ก็บ่กิน ช่วงนี้ก็ลงคลิปสั้นๆเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ในวันเสาร์หลานเพิ่นส่งอั่นมามาให้จ้ะ เพิ่นไปอั่นซื้อปลา เป็นพวกปลา ปลายอปลาเนี่ยค่ะ ปลาปีกนก ปลา ปลาแก้วเนาะค่ะ เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็มาขาย เอามาตากขายตามออเดอร์จั่งซี้ค่ะ สมมุติว่าผู้ใดสั่งจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ตากให้เนาะ ไปซื้อมาตากให้จั่งซี้ค่ะ ไปซื้อมาโลละ โลละร้อยบ่ หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ จิก็จำบ่ได้ล่ะ ถ้าแม่นส่งจากบ้านเรามานี่มันบ่โดนก็สิก็สิสั่งให้น้องเพิ่นตากมาให้อยู่จ้ะ แต่ส่งมานี่มันอั่นส่งด่วนก็แพงเนาะจ้ะ ส่งด่วนก็แพง ที่เคยส่งครีมมาบ่ถึงโลจ้ะ บ่ถึงโล อั่น เท่าใดน้อตอนนั้น สามพันหรือจักพันดอก น้ำหนักบ่ถึงโลเลยจ้ะ แต่ว่าต้องมี อย. อย. โอยง อย. เนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่นสั่ง เอ๊ย ส่งไปรษณีย์เราทั่วไปก็เป็นเดือนเนาะจ้ะ เดือนสองเดือน เดือนพู้นล่ะ แต่ว่าก็บ่รู้นะคะ บางคนที่เพิ่นรู้จัก เอ่อ ส่งจั่งซี้เพิ่นอาจจะรู้ว่าต้องส่งแบบใดเนาะ แต่ว่าแม่ติเลาบ่รู้จักส่งนะคะ เราก็ไปถามเขา ไปถามบริษัทไอ้ไปรษณีย์เขาเจ้า อยู่ขับรถไปจากศรีสะเกษไปอุบลพู้นเดะจ้ะ เพิ่นส่งมาให้เนาะ ถ้าแม่นหลายโลก็สิหลายบาทนะคะ เพราะว่า อั่น บริษัทที่เขามาส่งน่ะ เขามาส่งให้เราถึงบ้านเลยจ้ะ ก็เฮ็ดบอกใบ ใบเสียภาษงภาษีเราให้เราเรียบร้อย พวกค่าภาษีเพิ่มนั่นล่ะคิดว่า เมื่อช่วงหน้าเห็ดก็บ่รู้ว่าสิพาไปไสเนาะจ้ะพ่อใหญ่กลับมาก็สิสิพาลงพี่น้องไปหาตกปงตกปลาได้แล้วจ้ะเพราะว่าน้ำเพิ่นก็สิเริ่มอันนี้แล้ว จักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าหิมะบ่ตกมาอีกก็คือสิดีเด้อพี่น้องได้เก็บผักกูดเราเร็วแหน่จักหน่อยเนาะแต่ก็ตกคือเก่าล่ะจ้ะบัดถึงเวลาเพิ่นอันนี้เนาะ อีกจักเดือน มกรากุมภามีนามีนาเมษาพฤษภา สามเดือน สามเดือนเราก็สิได้เก็บผักกูดค่ะผักกูดก็สิออก พี่น้องมักหลายเก็บผักกูด ไฟก็อยู่พู้นค่ะโต๊ะอยู่พี้เนาะ ก็เลยบ่แจ้งจ้ะ ผักกูดนี่เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะผัดก็ได้แกงก็ได้ทอดก็ได้ยำก็ได้จ้ะ ตำก็ได้จ้ะตีก็มักเอามาตำอยู่ อยู่นี่ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยบ่สบายปึ๊บก็สิให้หยุดเลย พวก ไข้วงไข้หวัดเดี๋ยวโอกุสิได้ตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะ มื้ออื่นนะคะคิดว่า ตรวจแล้วก็ไปส่งครู เพราะว่าอั่น เพิ่นตรวจไปแล้วรอบหนึ่งว่าหมู่ในชั้นเรียนเพิ่นติดโควิดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ตรวจไปรอบหนึ่งแล้วรอบที่สองครูก็ให้ที่ตรวจมา ตรวจแล้วก็เอาไปส่งเอาไปส่งครูค่ะ ว่ามันเดี๋ยวนี้มันต้องตรวจสองรอบเด้อค่ะถ้าตรวจอันนี้เนาะตรวจแบบ ตรวจแบบนี้ ตรวจสองรอบเพราะรอบแรกอาจสิบ่พ้อจั่งซี้ค่ะ ไปจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวแล้วจ้ะเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมา ช่วย ช่วยเป็นกำลังใจจ้ะในการ อั่นห่อปอเปี๊ยะ ห่อไปเว้ากับพี่น้องคุยกับพี่น้องเราไปนำก็เพลินดีจ้ะ ห่อไปคุยไป เพลินดีการเฮ็ด YouTube ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะช่วงนี้นะช่วงหน้าหนาวนี่เพราะหยังติ มันก็เฮ็ดให้เราคลายเหงาคลายอันนี้ได้อยู่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันสิเป็นอึมครึมอึมครึมเนาะ มันสิได้การเฮ็ดให้คนคือสิถ้าคนบ่นี่ก็สิเป็นโรคซึมเศร้าเด้อค่ะ อากาศมันเฮ็ดให้คนแบบเศร้าหมองจั่งซี้นะแนมไปก็บ่มีความเป็นเขียวเห็นแต่ขาวขาวเทาๆจั่งซี้นะค่ะมันสิเฮ็ดให้เราแบบ เป็นโรคซึมเศร้าได้ คนอยู่นี่เป็นโรคซึมเศร้าหลายเด้อจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เว้ายาวค่ะเว้ายาวนั่นสิล่ะค่ะถ้าได้มากก็เว้ายาวจ้ะเกมนี้ตีขอตัวไปก่อนค่ะวันเข้มหนาจ้าได้ตีขอเห็ดต่อนะคะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทำเสร็จแล้วค่ะ ส่วนหนึ่งตีก็เอาไปแช่ซองแข็งแล้วเด้อจ้ะส่วนนี้ก็จะมาทอดไว้รอ เด็กๆเนาะจ้ะเนาะ รอโอกุด มันดุดกลับมาแล้วจ้า กุดเติกเรียนบ่ายสองค่ะเอามันดูไปรับตอนใดก็ได้ เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้าส่วนนึงก็ทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้เขาเย็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหน่อยมากเสร็จกินได้จ้ะ นี่ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ